ไหมอะไรอย่างเงี้ยรับไหมร้องไห้ทุกซีน5 4 3ร้องรับไหม
ยังไม่รับตอนนี้
5 4น้ำตาซ้ายไหล แต่ที่คุณไม่รับเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะคุณจะรอบทหนึ่งที่คุณอยากเล่นมาก
อ๋อใช่
อะไรล่ะ
คือมีสองบทบทหนึ่งอะคืออยากเล่นมานานมากแล้วก็คืออยากเล่นเป็นคนภาคเหนือ รู้สึกว่าเราอะอยากใช้ skill เราที่มี
เธอเหมาะทั้งสองคนเลยด้วย
ใช่รับคู่นะคะแล้วก็
ดี
<laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเคยเล่นแล้วรู้สึกติดใจแล้วรู้สึกว่า เล่นไม่เขาเรียกว่าแบบมันยังไม่ถึงใจเราอะ
ก็คนนี้
ก็คือ ใช่บทหญิงรักหญิง
นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศขายงานกันวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าขมักเขม้นสุดๆ แต่ไม่ได้มีแค่แบบที่ขมักเขม้นแค่กลุ่มนี้นะคะ เราจะพาไปเจอตรงที่ขายงานผ่านตลอด คนนี้คือขายอะไรก็ผ่านทุกโปรเจกต์ปังๆสุดๆ นี่ค่ะคนนี้ค่ะ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ทำให้ขายงานผ่านตลอดเลยอะ
ที่พูดอะไรใครก็คอยตามเลยเพราะว่ามีของดีจ้ะนี่เลยจ้าเพิ่งใช้เสร็จสดๆร้อนๆเลย เป็นยาสีฟันนะวาจาของหมอปลายพายกระซิบที่ทำมาจากเกลือฮิมาลายันและที่สำคัญนะ คือทำความสะอาดปากและฟันได้ดีมาก ผ่านการปลุกเสกทุกหลอด ทุกกล่องเสริมคำพูดการเจรจาคือดีมาก เรียกได้ว่าเป็นวาจามหานิยม คือพูดอะไรใครก็คอยตามใช้ทุกครั้งขายงานผ่านทุกครั้งเลยจ้ะ
ยาสีฟันนวาจา 1 หลอด ราคา 495 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 6 หลอด ราคา 1,990 บาท
ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงกด ดอกจัน 764 ดอกจัน 4 8 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่ เท่านี้ก็รอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทางได้แล้วจ้า
โอ้ my god มาก พี่เมย์ฝากก่อน
ทำไมอ่ะ
จะรีบไปซื้อดิเดี๋ยวมันหมด
อุ้ยพี่ฝากก่อน พี่จะไปซื้อด้วยเราไปเอาไปด้วยเหรอ
บกแบบเขาเรียกยูริ
ยู
ยูริ
ใช่
เคยเล่นแล้วนิดนึงเป็นรับเชิญแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยตอนเล่นนะรู้สึกว่า
ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะมันดีอ่ะมันแบบ มัน fulfill อ่ะแต่ว่าไม่ยังไม่ได้อะไรมากแค่รู้สึกว่าเออมันดีจังเลยแล้วก็พอไปดูตัวเองเล่นก็ชอบ
แล้วตัวตนจริงๆ ถ้าในเรื่องน้ำตาเนี่ย ส่วนใหญ่จะดราม่าคนก็จะติด เหมือนเป็น feel แบบเรียบร้อย
ค่ะ
ส่วนคุณน่ะไม่ต้องห่วงตัวตนคุณมันชัดเจนอยู่แล้ว
เรียบร้อย
ใช่
สุด
สุดๆแต่จริงๆแล้วพี่น้ำตาลเป็นยังไง เรียบร้อยอย่างที่เราเห็นในละครไหม
ไม่เขาจะเป็น feel แมนแมน ใจใจ
ใจถึงพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้ รักเพื่อน
ออกตัวแทน
ออกตัวแทน รักข่าวฆาตกรรม ชอบดูโหนกระแส
รู้ได้ไง
ใช่
เออใช่ฆาตกรรมแต่โหนกระแสดูทุกวัน เพราะยายเนี่ยมันจะโทรมาขัดลาบหนูตลอด
แล้วแจ็คกี้ล่ะเขาเป็นคนยังไงน่าให้น้ำตาลเมาบ้าง
แจ็คกี้คือยายนี่เป็นแบบ เป็นคนที่พูดจาอาจจะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแบบนางตลกนางดูแบบว่าเป็นสาวที่แบบว่า
อืม
อะไร
ลุย
ลุยกักกันอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วนางเป็นคนแบบว่าซีเรียสจริงจังนะกับชีวิต บอกเลยว่าเยนนี่แบบเป็นคนซีเรียสจริงจังแล้วก็เป็นคนอ่อนไหวต่อความรู้สึกแคร์เพื่อนแคร์มากแคร์ทุกคนบนโลกใบนี้
อืม
นางเป็นคนแบบแคร์เพื่อนรักเพื่อน
นางงาม
นางงามมิตรภาพหนึ่ง ไปทุกที่เป็นนางงามมิตรภาพเป็นนางจอยโต๊ะ
ใช่ อันนี้ก็ไม่รู้จะเถียงยังไง
<laughs>